สวัสดีครับ ทวีพาเพื่อนๆมาทานอาหารที่ร้าน Yuk-Su SHABUTORI BUFFET แค่เห็นใบสั่งอาหารก็ว้าวแล้วครับ มีตั้ง3ภาษาแน่ Yuk-Su บุฟเฟ่ราคา 299 มีน้ำซุปตั้ง 6 แบบ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งสติกเกอร์ดาว ส่ง Super Chat Super Sticker Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทวีด้วยนะครับ Yuk-Su บุฟเฟ่มีบริการน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลาย สำหรับเมนูอาหารทานเล่นมีให้เลือก 4 เมนู ตามด้วยสลัดผักผลไม้และก็เครื่องเคียง ไอติมแสนอร่อยมีให้เลือกหลายรสชาติเลยนะครับ น้ำดื่ม refill ก็เช่นกันนะครับ เติมได้ไม่อั้นเลย ของทอดสามารถเติมผงชีสผงหม่าล่าและผงบาร์บีคิวได้นะครับ น้ำซุปที่ทวีเลือกมาถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Yuk-Su SHABUTORI BUFFET ไทยขอตัวไปทานก่อนนะครับ บ๊ายบาย